สาม
ก็อีกพร้อมกันเลยเฮีย
เอ้ยเอาเอาเรื่องวะด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก
ไอ้ผบ
โคตรชอบ
ไอ้ยังกดบอม
ได้อยู่นะเออได้อยู่นะได้อยู่นะ
อย่าเครียดนะ
ด็อกแดกด็อกแดกด็อก เอาเรื่องจัด ด็อกแดกด็อกแดก เด็กด็อกแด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 ก ท่าแม่งได้วะ ด็อกเด็กด็อกเด็ก
เข้ากับเพลงมากเลย
เออแต่แต่อันนี้พร้อมพร้อมกันมากเลยอันเนี้ย
เฮีย
เออโคตรพร้อมอ่ะ
อัดวิดีโอลงโอซีบอก
ผมว่าพร้อมอันนี้อันนี้พร้อมอันนี้พร้อมจริง
อันนี้ผมอัดอยู่
ด็อกแดก
เฮียอัดวิดีโอลงโอซี
ด็อก แดกด็อกแดก
อ่า
ด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก โคตรชอบท่าเลยวะ เรื่องชอบท่าเลย ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก
มีท่าอะไรที่มันฮากว่านี้ไหม เฮีย เฮียลองทำภาพแบบว่าหันขึ้นเขาขึ้นมาข้างบนสวยมากเลยอะ
ว่าไงว่าไง ใช่ใช่ เอ้ยก้มก้มระวังครับใกล้ใกล้ผมไปละ ก้มต่ำไปละ
<laughs>
เอาถ้าผมเสียวแล้วนะน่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 ะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ
เดี๋ยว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 
เธอค่ะเขาโดนแล้ว
ผบครับตรงนี้เด็ดนะฮะผบฮะ
ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ
ผบคะอะไรอะไรชี้ไม่รู้ค่ะ
อืมตรงหมดแล้วผมเนี่ย ก้มมาสักขนาดนั้น
เอ้ยเพลงหายแล้วอ่ะ